สวัสดีครับ มาดูศัพท์ใหม่ของหนังสือ Mega Goal ม.2 นะครับ unit ที่ 8 ครับ What's wrong มีอะไรผิดปกติเหรอ แสดงว่าต้องเป็นอาการป่วยไม่สบายนะครับ มาดูศัพท์ครับ aspirin aspirin ก็ยาแก้ปวดนะครับ เป็นเม็ดๆยา aspirin ครับ illness ความเจ็บไข้ได้ป่วยครับ liquid liquid นี่เป็นไม่ใช่ที่ลบคำผิดนะครับเป็นน้ำนะครับ พวกน้ำอย่างเช่นยาน้ำนะเป็น liquid นะ medicine medicine นี่ยาครับยา pain เจ็บปวดนะครับเจ็บปวด patient อ่านว่า patient นะครับ patient แปลว่าคนไข้ เป็นนามนะครับ แปลว่าคนไข้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนไปเปิด dictionary แล้วเจอคำว่า patient ตัวนี้ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์มันแปลว่าอดทนนะครับอดทน prescription คำนามครับ ใบสั่งยานะครับ symptom symptom นี่ symptom แปลว่าอาการอาการนะครับ อาการอย่างเช่นปวดท้องปวดหัว มีอาการยังไงตัวร้อนนะครับ อาการถามอาการครับนะครับเป็นคำนามต่อไปเป็นคำนามเกี่ยวกับ illness ก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยครับ เช่น cold cold นี้ไม่ได้แปลว่าเย็นนะครับ แปลว่าเป็นหวัดนะครับ cough ไออ่านว่า cough diarrhea ถ่ายท้องนะครับ ถ่ายท้อง earache ปวดหู fever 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 เนี่ยเป็นไข้ flu flu นี่น้ำมูกไหลนะครับ headache ปวดหัว high temperature high temperature นะครับ high temperature high temperature แปลว่า ไข้สูงนะครับ ไข้สูงนะครับ sore throat เจ็บคอนะครับ stomach ache ปวดท้อง toothache ปวดฟันครับ ปวดฟันนะ ต่อมาเป็นคำนามเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ arm แขน back หลังนะครับ chest หน้าอกนะครับ ear หู eye ตา foot หรือ feet เท้านะ เท้า hand มือ head หัว knee หัวเข่า leg ขาครับ mouth ปากนะครับ neck คอ nose จมูก shoulder หัวไหล่ stomach ท้อง ท้องนะครับ throat คอนะครับ คอหอยนะครับ tooth หรือ teeth ฟันครับ ฟันเกี่ยวกับพจน์พหูพจน์นะครับ มาดูคำกริยาครับ ache แปลว่าปวดนะครับ cough ไอ drink ดื่ม hurt เจ็บปวดนะครับ rest พักผ่อน sneeze จามครับ sneeze จาม อะไรเนี่ย vomit ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปิดดูให้ อ่านว่า vomit แปลว่าอาเจียนสำรอกอ้วก vomit นะครับ
Vomit.
Vomit อ้วกอาเจียนนั่นแหละนะครับ vomit นะครับ adjective ครับ awful awful ยอดเลยนะครับ common ธรรมดา runny run แปลว่าวิ่งนะครับ แต่ runny nose ว่าน้ำมูกไหลนะมูกไหลออกมาเลยนะ sick ป่วยครับ sore throat ก็เจ็บคอนะครับ watery eye ครับน้ำตาไหลนะน้ำตาไหลนะมาดู expression for asking about problem นะ What's the matter มีอะไรเกิดเป็นยังไงบ้างนั่นแหละนะครับ What's wrong เป็นยังไงเหรอ What's wrong มีอะไรผิดปกตินะครับ อีกอันนึงคือ expression for sympathy นะครับ That's a shame โอ้ยแย่จังนะ That's a shame. Real talk นะครับ And thing like that แล้วอย่างนั้นเหรอ I just did จะทำอย่างนั้น ฉันเพิ่งทำอย่างนั้นมานะครับ Nothing much ไม่มีอะไรมากหรอก ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ เป็นศัพท์ใหม่ของ Unit 8 What's wrong Mega Goal ม 2 นะครับ คิดว่าคงได้ประโยชน์บ้างนะครับ